สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เอาคลิปนี้ก็มาอยู่กับตะกอนอีกรอบนะครับ ไม่รู้ตาทำอะไรนะวันนี้
นี่จะมูเอาบุชาย
ตา สวัสดีครับตา ทำอะไรวันนี้ เอา
ว่า
ของฝาก ให้ซองเลยกินไปเลย
โอ้ กินอะไรสองกัน
จะได้ดิดดิด ทำอะไรวันนี้
ว่างว่าง
ว่างเหรอ อันนี้รถไรตามาใหม่เหรอ ฮะ
มีมีเครื่องเกียร์
เอามาทำอะไรมาขายบ่
อืม
ขายเท่าไหร่
สามหมื่น
สามหมื่น คันข้างหน้าไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
โอ้ ทาทาข้างหน้าไปแล้วนะครับคัน ทาทาแคบอย่างนี้เลย นู่นจอดอยู่ข้างหน้านู่นนะครับขายไปแล้ว ขายไปเท่าไหร่ตา
หาไปสามหมื่นสามหมื่นห้า สามหมื่นสาม
ขายไปสามหมื่นเอาสามหมื่นสามนะครับคันข้างหน้า อันนี้ก็มาใหม่ ไม่มีเครื่องเกียร์ สามหมื่นถ้วนครับ นี่ครับตาได้มาใหม่อีกแล้วครับ เป็นทาทาแคปนะครับสีบรอนซ์ โอ้โหบอดี้ก็สวยอยู่นะคันนี้ อ๋ออันนี้อะไรข้างหลังเพลากลางนะครับ อ๋อเครื่องเกียร์ถอดไปแล้วนะครับก็เลย เพลากลางก็ถอดมาไว้นี่นะครับ โอ้มีปรีด้วย ปรีเครื่องเสียงนะครับ โอ้มีตู้ลำโพงครับ มี power ไหมเนี่ย โอ้ power ก็อยู่ครับ นี่ครับ power โอ้คันนี้เครื่องเสียงอยู่ครับ เนี่ยไม่รู้ดอกลำโพงน่าจะอยู่นะคันนี้ เดี๋ยวมาเปิดดูฝากระโปรงหน่อยนะครับ power มีตัวเดียวครับ ฝั่งนี้ไม่มีนะครับ นี่ครับปรี Platinum Platinum นะครับ โอ้โหสวยอยู่นะครับ มีเครื่องเล่นด้วยนะครับเนี่ย มีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็เสียบแฟลชไดรฟ์ได้นะครับ โอ้โห ตาแยกขายไหมเนี่ยเดี๋ยวจะซื้อเอา นี่ครับตัวลำโพง เดี๋ยวไปดูช่องใส่เครื่องครับ สวยอยู่ครับคันนี้ เอาไปวางเครื่องอีแตนได้ไหมเนี่ย นี่ครับ โอ้โหช่องเบิ่มเลยนะครับ เครื่องเกียร์ไม่อยู่แล้วนะครับ คอมเออยู่นะครับ ชุดพวงมาลัย power อยู่นะครับ หม้อลมเบรกคลัตช์นะครับ ที่ปัดน้ำฝนกล่องฟิว นะครับแต่ว่าเครื่องเกียร์ไม่อยู่แล้วนะครับ โอ้โหนี่ครับ สภาพสวยอยู่ครับ มาจากสุรินทร์ ทะเบียนสุรินทร์ แล้วก็คันนี้ คันนี้ก็เพิ่งเห็นนะครับน่าจะมาใหม่ คันนี้เป็นตอนเดียวนะครับกระบะพื้นเรียบ อันนี้เครื่องเกียร์น่าจะอยู่ครับ กระจกหน้ามีร้าว ตรงกระโปรงก็บุบนิดหน่อยครับ กันชนนะครับ ยุบนิดนึง
เครื่องบินเอ็ม
ตาบอกคันนี้สี่หมื่นบาท ขับได้เลย วางเครื่องมาใหม่ เอ้าเปิดเอาอย่างนี้เลยนะตา โอ
ตามส้ภาพ
นี่ครับวางเครื่องมาใหม่แล้ว โอ้โห ขับได้เลยครับ สี่หมื่นบาทนะครับคันนี้ ทาทาตอนเดียว เป็นเครื่องนิสสันดีเซล นะครับ ที ดี ยี่สิบเจ็ดนะครับ นี่ครับวางเครื่องมาใหม่ครับโอ้โห เครื่องตัวนี้วางพอดีเลยนะครับเนี่ยแน่นเอียะเลย นะ ขับได้นะครับ สี่หมื่นบาทครับคันนี้ สนใจก็ติดต่อมาตามเบอร์นี้เลยนะครับ หรือว่าอยากจะมาดูด้วยตัวเองก็ ร้านช่างดำสาขาสองนะครับอยู่ที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ติดต่อมาตามเบอร์นี้เลยนะครับ โอเคคลิปนี้ก็มีทาทาเข้ามาใหม่สองคันนะครับ ใครสนใจก็ลองติดต่อสอบถามมาได้นะครับ โอเคเดี๋ยวถ้ามีรถเข้ามาใหม่ผมก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ